สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะผัดดอกกระหล่ำนะคะ กระหล่ำดอก ผักกาดดอกนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ นะคะ นะคะ เราจะผัดใส่หมูนิดนึงนะคะ ผัดทานเล่นๆค่ะทุกคน เราจะเติมน้ำนิดหนึ่งนะคะผักกาดสุกนะคะ ปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ คนอร์ผงค่ะ น้ำตาลค่ะ พาราจะผัดออกหวานนิดนึงนะคะ จะได้อร่อยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราก็ทำชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะทุกคน กะจะผัดทานเล่นๆนะคะ ไม่ต้องทานกับข้าว ทานแทนข้าวไปเลย รสชาติเขาจะออกเค็มๆหวานๆนะทุกคนจะอร่อยนะคะ หอมซีอิ๊วดำนะคะ พอเราก็จะปิดฝาให้ผักสุกนะคะ ค่อยมาเติมหมูนะคะ ค่ะทุกคนผักสุกนะคะ อร่อยค่ะทุกคนก็จะโรยด้วยวิญญาณหมู พอล่าใส่ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้ ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟทุกคนชิมแล้วนะคะ หวานเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ หอมซีอิ๊วดำเนี่ยค่ะทุกคน ผัดผักกาดดอกง่ายๆสไตล์พอล่าทุกคนเตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ
ค่ะผัดผักกาดดอกง่ายๆสไตล์พอล่าค่ะโรยด้วยวิญญาณหมูทุกคนอร่อยค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ